อ่านี่ครับจะมารีวิวรอยรอยสักของสำนักวิมานอสูรครับ
ค่ะ
หลังจากสักไปวันแรก นี่สักไปวันแรก นี่ครับ เป็นยัน เวสสะภูสะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะสักไปวันแรกแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้โชคนะได้โชคจากเอ่อฮานอยนะคะ แล้วก็วันที่สองเนี่ยก็คือ ดวงเนาะมันเหมือนเราเหมือนเราดึงหวยเก่าอะมาซื้อเสร็จแล้วเราจะลบเงินเราจะลบเราจะลบตัวเลขออกว่าจะไม่เอาปรากฏว่าลบไม่ทันลบยังไงไม่รู้ก็ได้สองเด้ง
อืม อ๋อสองเด้งครับ
ได้เงินไปเลยได้โชคไปเลยสองเด้งปังๆไปเลย
อืมดีขึ้นเลยนะครับจากที่สักไป
ดีขึ้นค่ะพอกลับไปก็งานอย่างบางทีกลุ่มลูกค้าเนี่ยหายไปสิบปีอะ อาจารย์นี่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
อืม
คือเขากลับมา หลายๆคนอย่างกลุ่มเพื่อนที่ไม่คุยกันมาเป็นปีๆอยู่ๆก็ไม่คุยกับเราไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็วนกลับมาเหมือนกับเปลี่ยนจาก จากเขาเรียกอะไร
ศัตรูกลายเป็นมิตร
ศัตรูกลายเป็นมิตรอย่างเงี้ยค่ะคนคิดไม่ดีก็กลับกลายเป็นมาคุยกับเราให้มัน
อืม อืม
เหมือนกับในในทิศทางที่ดีขึ้น
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืมใช่เพราะยันนี้ก็มีเสน่ห์เมตตาขอโชคลาภ
ไหน
ด้านหลังไง
นี่
อ๋อปังเอานี้เอาตัวใหม่มาโอ้ยเป็นนมใหญ่อย่างไม่หาเลย
อาจารย์ ยั่วๆไงอาจารย์
นมเยอะแยะเลย ไม่เป็นไรโอ้โหแม่เห็นป่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร อ๋อ
เห็นไหมดูยันนะครับอันนี้สวยงามมากนะครับ
เก่งๆนี่มันไม่สวยนะอาจารย์
ตูดนี่งอนเหลือเกินนะครับผมนะลายบ็อกเซอร์นะครับนางแมวยั่วสวัสดนะครับอันนี้เป็นยัน อันนี้สับ
พระปุริเศรษฐี
สับปุริเศรษฐีนะครับผมนะยันแบบสวยสดงดงามนะครับผมนะเข้ากับกางเกงในบ็อกเซอร์ลายเสือนะครับผมประมาณนั้นนี่ได้ใส่กางเกงในไหมเนี่ย
ใส่อาจารย์
อ๋อใส่เหมือนกันนะครับอีกสองชั้นนะอันนี้สักไปแล้วมีผัวยัง
กำลังหา
กำลังหาอาจารย์หนุ่มครับนะก็หนึ่งกับหนุ่มคู่กันพอดีนะครับอันนี้ก็ปังเฮงรวยตามมาสักต่ออีกนะครับผมนะแม่ นะก็นมนมสวยจังเลยเห็นแล้วหายใจไม่ทัน ก็ใครจะมาสักยันก็มาสักได้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ประสบการณ์ตรงวันนี้มาจากประเทศลาวนะปีเตอร์นะครับปีเตอร์นะอ๋อมีเมียแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้กูสกัดก่อนไรสัตว์หน้าตาดีอ่ะมีเมียแล้วครับนะ ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยรักเมียมากด้วย โอเคครับโอเคครับผม